คู่รัก กัปตัน-เอ้กประกาศข่าวดีสมาชิกใหม่มาแล้ว เพิ่งพ้นวันเกิดอายุครบหกขวบไปหมาดๆเองสำหรับน้องดินเด็กชายภักดีบดินทร์หงษ์มานพลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อกัปตันภูธเนศกับคุณแม่เอกบุษกรล่าสุดแม่เอกได้แชร์ภาพน่ารักน่ารักของน้องดินกับสมาชิกใหม่สุดน่ารักพร้อมระบุว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านหงษ์มานพค่ะน้องเป็นหนูแกสบี้ชื่อมัชชะค่ะเป็นน้องชายของเฮียดินค่ะเฮียดินเป็นคนตั้งชื่อน้องว่ามัชชะย่อมาจากมัจฉานุที่เป็นลูกของหนุมานในรามเกียรติ์ค่ะเฮียดินรักน้องมากๆเลี้ยงน้องเก่งมากค่ะหม่าม้าเลยจำกัดเวลาให้ดินเล่นกับน้องแค่ช่วงเวลาสั้นๆต่อวันเพราะน้องยังเล็กและเป็นลูกหนูอยู่เลยค่ะแต่เฮียดินก็รักและรับผิดชอบเขาได้เป็นอย่างดีเยี่ยมค่ะขอให้หนูโตมาแข็งแรงนะคะลูก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ